ดีค่ะ สวัสดีพี่ FC คุณลุงคุณป้าแม่แม่ที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านเลยนะคะ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดินทางสไตล์อ๋อมแอ๋มช่องเดินป่าหน้าเป๊ะนะคะ
ก็สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะคะ
มากับช่อง
ใช่วันนี้หนูมา เอ้ยมากับพี่อ๋อมนะคะ
<laughs>
พูดผิด
ก็มากับน้องแบ๊วนะคะ
ใช่
ช่องแบ๊ว
แบลทำคลิปไปเรื่อย
ก็วันนี้พวกเราสองคนเนี่ยมีความตั้งใจหนึ่งที่อยากจะมาทำเนาะ
ใช่
ก็น้องแบ๊วก็ได้ทักมาปรึกษาอ๋อมในเรื่องของที่ว่า
อืม
ไปที่ป่าแห่งหนึ่งซึ่งเป็นต้นไม้รูปเท้าใช่ไหม
ใช่พี่
แล้วก็มีบุคคลปริศนา ซึ่งน้องแบ๊วก็ไม่รู้จักเนาะตอนแรกที่น้องแบ๊วเข้าไป
อืม
ก็เป็นท่านลุงเท้านั่นเองพี่
ใช่
FC ก็คงรู้จักกันดี แต่น้องแบ๊วก็ไม่ทราบ แล้ววันนั้นน้องแบ๊วก็ได้มีการแบบพูดจากับท่านที่ไม่ค่อยแบบเคารพสักเท่าไหร่น้องแบ๊วก็เล่ยรู้สึกผิดว่าจะทำยังไงดีเดี๋ยวจะเข้าไปขอขมาดีไหมแต่น้องแบ๊วบอกว่าน้องมาแล้วครั้งหนึ่งใช่ไหมแต่ไปไม่ถึงใช่ไหม
ใช่ ใช อืม ใช่แบบไปแล้วก็ไม่เจอท่านด้วยพี่
ไปไม่เจอแล้วไปเจออะไร
ก็ไปเจอลิง
ไปเจอลิงข้างในเหรอ
ใช่เพียบเลยแล้วก็
โอ้
มีวานรมาบุกด้วยพี่
โอ้แสดงว่า ก็ที่นี่ก็ไม่ธรรมดา เดี๋ยววันนี้ไม่รู้ว่าจะไปนี่จะเจอลิงหรือเปล่า แล้วก็วันนี้ที่เราพวกเราสองคนเนี่ยร่วมออกเดินทางมาด้วยกันนะเพราะว่าอ๋อมเนี่ยอยากจะพาน้องเข้าไปขอโทษขอขมาท่านลุงเท้านั่นเองเนาะเราก็เลยน้องแบ๊วก็เลยซื้อเป็นส้มนะคะ พวกเราก็ซื้อเป็นผลไม้มา
ใช่
กราบขอขมาท่านนะ ก็ เดี๋ยวเราจะเข้าไปพูดคุยกับท่านกันที่น้องแบ๊วต้องเอาออกมาด้วยเพราะว่ากลัวว่าท่านจะไม่ปรากฏตัวให้เห็นอีกใช่ไหม
ใช่แล้วหนูเนี่ยก็ไม่รู้ด้วยนะว่าท่านเนี่ยจะออกมาตอนไหนด้วยแล้วแบบ
ใช่
มาครั้งแรกตอนนั้นอ่ะก็แบบยังไม่รู้ว่าจะมีท่านโผล่มาจริงๆหนูก็เลยตกใจแล้วก็คิดคำไหนได้ก็พูดไปหมดเลยพี่
ใช่ ทุกคนต้องให้อภัยน้องนะเพราะว่า
ใช่
น้องก็รู้เท่าไม่ถึงการเพราะว่าเราเองก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นคนดีคนชั่วเนาะ
อืมใช่
ก็อย่างที่บอกพี่ๆทุกคนก็สามารถผิดพลาดได้แล้วก็เปลี่ยนแปลงปรับปรุงได้นะคะ ทุกคนไปเดี๋ยววันนี้เราจะไปกราบขอโทษท่านกัน แล้วออมก็มาตามคำเรียกร้องของพี่ๆ FC อยากให้มาหาท่านลุงเท้า แต่วันนี้ไม่รู้ว่าท่านจะให้โชคพวกเราหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวต้องไปดูอีกทีหนึ่งนะคะ
ใช่
ทุกคนไป เดี๋ยวออมให้น้องแบ๊วเดินนำไปเลยนะคะ ทุกคน ก็ วันนี้ก็ดีใจที่มีโอกาส ได้มาเดินกับน้องอีกครั้งในวัน
อืม
ช่วงวันหยุดน้องก็ได้หยุดเรียนเนาะเราก็ชวนน้องมา ก็คลิปนี้อาจจะไปลงวันจันทร์วันอังคารอะไรก็ว่าไปนะพี่ๆแต่ว่าน้องเนี่ยได้ทำการหยุดเสาร์อาทิตย์เนาะ
ใช่
หยุดเรียนเสาร์อาทิตย์น้องแบ๊วเหรียญเข้าดังเหรียญเข้ายังได้เงินยัง
ยังไม่ได้เงินแต่ว่าเหรียญเข้าแล้วค่ะ
ได้กี่เหรียญแล้วเนี่ย
ประมาณ90
เอ้ยอีกนิดเดียวเดือนนี้แหละ
กว่าเหรียญ
เดือนนี้แน่นอน <laughs> ก็เป็นกำลังใจให้น้องนะพี่ๆทุกคนแนะนำน้องไม่กดข้ามโฆษณาน้องเนาะน้องจะได้เหรียญเข้าน้องไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปบ่อยๆเหมือนพวกอ๋อมหรือว่าพี่แฝดนะ
ใช่ค่ะพี่
เพราะว่าน้องอ่ะหยุดเสาร์อาทิตย์หยุดเรียนแค่2 วันเลยทำคลิปแค่อาทิตย์ละ2 วันน้องก็มาเดินป่าบ้าง
แล้วโรงเรียนก็จะเปิดแล้วด้วย
โรงเรียนก็จะเปิดแล้วนี่ในช่วงปิดเทอมนะที่น้องมา
โอเค นี่พี่อ๋อมตั้งแต่หนูเดินมาหนูก็เห็นลูกไอ้เนี่ยตลอดทาง
สวยนะตอนแรกมันจะเป็นเม็ดสีแดงๆนะพี่
ใช่สวย ใช่แล้วนั่นอะเป็นลูก
เป็นพวงๆเหมือนองุ่นป่าเนาะแต่ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่า
แล้ว ว่าอะไรแล้วแต่ว่า พี่ FC บอกว่ากินได้
กินได้ถ้านก
ใช่
อะไรชนิดไหนที่สัตว์ป่ากินได้คนก็กินได้
ใช่
แต่เราก็ไม่กล้ากินเนาะ
เราไม่กล้ากินเราไม่เคยกินนะ
เป็นเนี่ยพอมันสุกมันจะเป็นสีดำ
เป็นสีดำเลย เวลาไม่สุกจะเป็นสีเขียวอ่อน
ๆ
วันนี้แบบ มารอบนี้น้ำก็เยอะเหมือนเดิม แต่รอบที่แล้วนะพี่อ๋อมที่หนูมากับพี่บัวขาวเนี่ยน้ำเยอะกว่านี้อีก
ใช่ที่ นี่นะทุกคนดูน้ำ
อืมเนี่ยมา
ท่านลุงเท้าอ่ะจะเตือนทุกครั้งเลยเวลามาเดินป่าที่นี่เวลาท่านไม่อยากให้พี่มาท่านก็จะไปเข้าฝันบอกว่าที่นี่น้ำท่วมนะไม่ต้องมา
อ๋อ
แต่ครั้งนี้น่าจะไม่ได้หนักมากก็เลยว่าท่านไม่ได้ว่าอย่างไรนะทุกคนเนี่ย แล้วก็สังเกตได้ถ้าน้ำท่วมที่จุดที่ท่านอยู่ตรงเท้าที่เป็นรูปเท้าอ่ะน้ำจะถึงข้อเท้าเลยนะ
อืม
ดินเนี่ยก็จะแห้งเปียกคนฝั่งเนี้ยจะเดินไม่ได้เลยปกติเราจะเดินฝั่ง น้ำท่วมนะ
ปกติจะเดินฝั่งโน้น
น้องเบลระวังแตนนะ
มีเหรอพี่
ก็ไม่แน่มันชอบอยู่มันชอบทำรังแถวต้นเนี่ย
อ๋อ
ก็เราก็เดินใกล้ถึงแล้วแหละพี่ๆเราเปิดคลิปแบบ กระทัดรัดเนาะ
ใช่เปิดแบบ
PFC ก็จะได้ชมบรรยากาศโอ้โหน้ำขึ้นสูงมากทุกคนดูนี่
มาใกล้ถึงละ ใช่
น้ำไหลลง แม่น้ำ
น้ำเยอะมากๆเลย
เนี่ยทางตรงเนี้ยน้ำขึ้นหมดเลยนะจุดที่ท่านอยู่เนี่ยก็จะถ้าช่วงไหนที่เป็นแบบ ประสบอุทกภัยน้ำก็จะขึ้นนะ
ขึ้นถึงข้อเท้าท่านเลย
ใช่ใช่ ท่านก็จะย้ายไปอยู่ที่อื่นนะท่านไม่ได้อยู่นะ ถึงน้ำจะท่วมอ่ะ
อืม
ท่านจะไปอยู่ที่ป่าอื่นป่าดิบชื้นที่อื่น หลายคนก็คงสงสัยว่าท่านลุงเท้าเป็นใครเนาะท่านลุงเท้าเนี่ยเป็นคนที่เป็นแบบเหมือนผู้ศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลผืนป่าที่นี่อ่ะที่นี่เลยนะ
อืมที่นี่แบบ
ทั้งหมดที่นี่
ทุกระบบ แบบท่านเท้าคุมหมดเลย
เหมือนท่านดูใช่ใช่ เหมือนท่านก็มีบริวารคอยดูแลนู่นนี่นั่นสังเกตเวลามาเราก็จะไม่ค่อยเจอแบบ
อืม
กลุ่มอันตรายอะไรแบบ
ใช่ใช่
ไม่ค่อยเจอคนป่าที่แบบดุร้ายหรือใครที่มัน แบบ
ดูร้ายเท่าไหร่อ๋อ
ใช่เพราะว่าท่านจะเป็นคนดูแล แล้วพี่มาเจอท่านครั้งแรกพี่ก็ไม่ค่อยได้เคารพท่านหรอก ก็อย่างที่บอกนะพี่ๆพวกเราก็ไม่รู้จักเขาเนาะเราก็คิดว่าเป็นผีอ่ะเอาพูดตรงๆก็คิดว่าเป็นผีนั่นแหละใครใครก็
อืม ใช่ อืม ใช่ค่ะ
ตกใจทั้งนั้นอยู่ๆก็หายตัวมาจากต้นไม้ใช่ไหม
ใช่ตอนหนูเดินผ่านหนูแค่แบบได้ยินเสียงเรียกนิดเดียวใช่ไหมพี่
เออ ใช่
แล้วเวลาเดินไปถึงใกล้ถึงทางออกใช่ไหมเออก็เอะใจมากเลย
อืม
แล้วก็เลยเดินกลับมาต่อก็เลยเจอกับท่านแล้วทีนี้หันไปเจอท่านโอ้ตกใจมากเลย
อืม อืม ใช่ทุกคนน้องก็ตกใจทำอะไรไม่ถูกเลย นะ ก็ทุกคนก็ล้วนแต่ไม่ได้คิดก่อนเนาะเวลาพูดเราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครด้วยเนาะไม่เป็นไรเนาะพี่ๆเดี๋ยวมารอบนี้เดี๋ยวเรา พูดกับท่านใหม่เนาะ ทุกคนก็ต้องแยกแยะนะว่าพ่อปู่กับท่านท้าวคนละองค์กันพ่อปู่ที่ออมไปหาเนี่ยก็เป็นพ่อในอดีตชาติแต่ว่าท่านลุงท้าวก็ส่วนท่านลุงท้าวนะ
ใช่ใช่
ท่านลุงท้าวเนี่ยเป็นคนที่เอ็นดูแล้วก็เมตตาคนที่มาเดินป่า
อืม
ท่านเอ็นดูพี่แต่ก่อนพี่มาเดินป่าท่านจะเอ็นดูเมตตาแบบว่าเห็นว่าเป็นผู้หญิงมาเดินป่าท่านก็เลย
อ๋อ แบบ
มอบ ของวิเศษให้พี่เป็นกำไลเดินป่าจะได้แคล้วคลาดปลอดภัยอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะลองถามท่านดูนะถ้าท่านมีหรือว่าพอที่จะมีให้น้องแบ๊วได้เดินเอาไว้ติดไม้ติดมืออะไรเงี้ยด้วยเนาะ โอเคค่ะทุกคนเราก็เดินถึงแล้วนะ เดี๋ยวพวกเราอาจจะต้องนั่งรอท่านสักแป๊บนึงแหละทุกครั้งที่พี่มาพี่ไม่เคยแบบว่ามาแล้วก็เจอหรอกนานๆทีจะมาแล้วก็เจอ
อืม อ๋อ
ส่วนใหญ่ก็จะต้องมานั่งรอทำสมาธิรออะไรอย่างเงี้ยแหละ เดี๋ยวเราห้อยผลไม้ไว้ก่อน
ต้องรอท่านนะเนาะ
ใช่
ต้องให้เวลาท่านหน่อย
เฮ้ย แป๊บหนึ่งนะ เหมือนมาเจอเป็นเศษอะไรต่างๆ
โอ้ย อันนี้มันหนูถวายท่านไว้อ่ะพี่
ใช่ไหม
ใช่
อ๋อแสดงว่าท่าน
เฮ้ย แล้วแบบหายไปทั้งลูกเลยอ่ะ
น่าจะเป็นที่ สัตว์ป่ามาเอาไปกินเนาะเพราะว่าท่านจะเสวยทิพย์ท่านจะไม่ได้กินแบบมนุษย์เราเนาะท่านจะเสวยทิพย์
อืม ใช่ใช่ เนี่ย มีรอยแก่ด้วย
แสดงว่าท่านเสวยทิพย์นะพี่ๆโอเคเดี๋ยวพวกเราอยู่แถวๆบริเวณนี้แหละพี่ๆอาจจะ แต่แล้วก็จะจุดกองไฟแต่ไม่มียุงเนาะแปลกมาก
ใช่พี่
หรืออากาศเริ่มหนาวแล้วทุกคนไม่มียุงเลย
อากาศเริ่มหนาวหนูว่า
ไม่มียุงเลย
แล้วเราต้องรอท่านอีกหลายหลายนาทีอยู่นะกว่าท่านจะ ออกมาให้เราเห็นนะ
ก็นั่งรอเรื่อยๆไม่เป็นไรเราก็นั่งพูดคุยกับพี่ๆ FC ไป
โอเค
เพราะวันนี้เราเดินมาเร็วเรามีเพื่อนเดินเราไม่ต้องระแวงเนาะถ้าเรามาคนเดียวเราจะเดินช้าเราต้องมองซ้ายมองขวามองหลัง
ค่ะ เราต้องระแวง
ค่อยๆเดินใช่
ระวังด้วย
พอเรามาพอมีเพื่อนมาเราก็จะเดินปุบปับปุบปับได้เลยนะพี่ๆ
บางทีก็เดินก็กลัวพวกแตนพวกต่อแล้วก็บางทีมีงูแบบ
ตาย
เลื้อยตายอยู่ตรงต้นไม้นะคะ
เนี่ยเพราะมันเป็นอุโมงค์นะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยช่วงที่น้ำขึ้นน่ะนี่นะ ดินตรงเนี้ยก็จะเปียกเห็นไหมเนี่ยเปียกถึงนี่เลยนะ
อ๋อ นะโอ้เป็นข้อเท้าท่าน
ใช่เป็นข้อเท้าเป็นถุงเท้าเลยก็ว่าได้
อืม
จริงๆท่านน่ะชื่อว่าท่านเท้าก็คือเท้าอย่างนี้แหละแต่พี่เขียนเป็นทอทหารสระอาวอแหวนแล้วก็ไม่โทเป็นเท้าแบบนี้เพราะว่าจะได้ให้ความหมายที่แบบว่าให้มัน
ใช่ อืม เท้าหน่อยแบบ
เป็นเรียบร้อยหน่อยใช่ให้สุภาพมากขึ้น
อ๋อใช่ อืม
อ๋อมเป็นคนเปลี่ยนเขียนให้ท่านอย่างนั้นเองนะคะพี่ๆแต่ ก็แล้วแต่พี่ๆ FC จะเขียนจะพิมพ์อะไรก็ว่าไปเนาะ
เขียน
ก็ไม่เป็นไรพี่เนี่ยเห็นไหมเหมือนรูปเท้าไหม เหมือนเนาะแล้วต้นไม้สูงมากนะทุกคนเป็นเท้าคนเลยนะ
เหมือนมาก เนี่ยแบบโอ้โห สูงใหญ่ด้วย
ก่อนต้องเท้าความก่อนว่าก่อนอื่นที่ออมจะมาเจอเนี่ยจะมาเจอก็คือ ก่อนหน้านี้เราเอะใจกับต้นไม้ต้นนี้ว่าเอ้ยทำไมมันแปลกจังเนาะรูปมันเหมือนเท้าคนเนาะ เรา
อืม
พี่แปลกใจพี่ก็เลยมานั่งก่อกองไฟตรงนี้แหละแล้วก็
อ๋อ
แบบมานั่งทำกินนู่นกินนี่มานั่งเล่นนั่งคุยสักพักหนึ่งก็ท่านก็ปรากฏออกมาแบบก่อนที่ท่านปรากฏนะแสงอ่ะก็ลงมาที่ท่านเลยนะแล้วก็แบบท่านก็โผล่มาแล้วก็ตกใจเหมือนกันนะ ก็
อืม
ไม่คิดว่าจะมาเจอท่านเหมือนกัน
ท่านโผล่ออกมาแบบไม่ได้ตั้งตัวเลยใช่ไหมพี่
ใช่เราไม่ได้ตั้งตัวเราก็ตกใจแต่ว่าท่านก็บอกคอยบอกเรานั่นแหละว่าท่านเป็นคนดูแลผืนป่าที่นี่ไม่ต้องกลัวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แล้วท่านมาดีใช่ไหม
ใช่เราก็ถึงได้ทำความเข้า
ของหนูมาครั้งแรกปุ๊บเจอท่านตกใจเลยแล้วท่านพูดเสียงแข็งๆหนูตกใจมากเลย
ใช่น้องก็กลัวนะพี่ๆต้องเข้าใจน้อง
ใช่
โอเคไม่เป็นไร
เดี๋ยวเราจะนั่งอยู่ตรงเนี้ยแหละ
เดี๋ยวเรา นั่งรอดีกว่าเนาะไปตั้งกล้องก่อนนะพี่ๆโอเคพี่ๆเสียงวิบากสนั่นป่าเลยนะ
โอเค
โอ้ไกลมากเลยนะจริงๆแล้วอะ เดี๋ยวเราจะทำการแบบบอกกล่าวท่านว่าเรามาที่นี่กันแล้วเนาะ
โอเค
ก็ถ้าพวกเราทำอะไรไม่ถูกหรือว่าทำถูกๆผิดๆเนาะเวลาทำแบบ ทำความเคารพหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแบบ ในความที่พวกเราก็ยังอายุน้อยอะเนาะก็ยังไม่รู้ว่า
ใช่ ใช่
ความถูกต้องทางด้านแบบ
ไสยศาสตร์
ทางด้านเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์เคารพพระอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยจะทำอย่าง
อ๋อ เรายังแบบมีความรู้ในด้านนั้นไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะ
ไม่ ใช่ถ้าเป็นคนแก่ๆหรือว่าคนไหนที่เขามีอายุแล้วเขาก็จะรู้มากกว่าเราหรือคนที่เขาทางด้านสายมูเนาะเขาก็จะรู้มากกว่าเราแน่นอน
ใช่ อืม
โอเค
เราเข้าป่าเราก็ตกใจนะเจออะไรแบบนี้
เราก็บอกท่านไว้ว่าเรามาถึงท่านก็จะรับทราบเนาะจริงๆก็สามารถนั่งสมาธิได้นะพี่
นั่งสมาธิรอท่าน
ใช่แต่ว่า วันนี้เราไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรวันไหนไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรนะก็
แถมพื้นเปียกด้วยนะ
ใช่พื้นมันเปียกมันนั่งไม่ได้นะพี่ต้องหาอะไรมารองนะ ไม่งั้นเนี่ยพวกเรา เปียกเลยนะ
ใช่
เพราะว่าตรงจุดตรงเนี้ยน้ำจะถึงน้ำจะท่วมนะ
ถึงข้อเท้าท่านเท้าเลยนะ
จะออกมา
อ๋อท่าน
เดี๋ยวข้ากำลังออกมาหรือเปล่า
น่าจะใช่ พี่ท่านน่าจะใกล้ออกมาแล้วนะ
อืม
เดี๋ยวเอาไปเตรียมของไว้ถวายท่านก่อน
โอเค เราซื้อมาซื้อส้มเหมือนกันเลยนะ
อ้าวมีส้มเหมือนกันเหรอ
ใช่
น้องแบลก็เตรียมส้มมาเตรียมมาเหมือนกันเลยอะ
เนี่ย
ทุกคน ดูสิเหมือนกันเลย ผมไม่รู้ว่าน้องเตรียมของมาถวาย ผมก็ซื้อมาเผื่อน้องด้วย มาไม่เป็นไรก็ถวายหมดนี่แหละเนาะ
โอเค
โอเคเดี๋ยว
ถวาย นะ
รอท่านออกมาแล้วกันเดี๋ยวพี่นั่งหลังกล้องดีกว่า
โอเค
เพราะว่า จุดตรงนั้นมันชื้นนะพี่ๆออมก็เลยจะนั่งข้างนอกนิดนึง
เดี๋ยว เปียก เปียกมากๆเลย ต้องรอท่านมา ที่นี่นี่สงบมากๆเลยนะพี่เนาะ
เอ้ย
เฮ้ยทุกคน
อืม
โอ้
ท่านมาแล้วนะ
ยังไงล่ะเราสองคน
ไป ค่ะสวัสดีค่ะท่าน
นึกยังไงวันนี้พากันมาเป็นฝูงแบบนี้ล่ะ
เอออยากมากราบขอขมาท่านนะคะที่ ใช้คำพูดที่ไม่ค่อยเพราะเท่าไหร่เพราะว่า
อืม
ตกใจวันนั้น
ไม่เป็นไร
ก็น้องก็ตั้งใจที่จะมาขอขมาท่านในเรื่องของวันนั้นให้น้องแบ๊วเล่าให้ฟังว่า น้องแบ๊วตกใจท่านคิดว่าท่านเป็น
อืม
อย่างอื่นที่ไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะวันนั้นน้องก็เลยพูดจาไม่ดีสักเท่าไหร่
ใจ ใช่
ข้ารับรู้
อืม
ว่า สิ่งที่พูดอาจจะเป็นเพราะความกลัวและตกใจ
อืม
เลยไม่ได้อะไรกับเจ้า
อืม
ก็ให้จำเป็น บทเรียน
อืมค่ะ
ต่อไปก็คงจะรู้ดี ว่า
โอเค
ควรพูดแบบไหน
ค่ะ
ยังไง เจ้าก็สอนของเจ้าอีกที
ค่ะ
ทุกคนย่อมมีความผิดพลาด
ค่ะ
ไม่มีใคร ดีไปทุกอย่าง ไม่อย่างนั้นโลกนี้คงไม่มีสิ่งชั่วร้ายถูกไหม
ใช่ค่ะ
ถูกค่ะ
ตอนนี้พวกเจ้าเอาอะไรกันมา
เอาผลไม้แล้วก็น้ำขนม
อ๋อ อันนี้หนูไปเที่ยวเพชรบุรีมาค่ะท่านก็เลยซื้อของขนมมาแล้วก็มีผลไม้เล็กๆน้อยๆค่ะท่าน
อืม
นำมาเยอะขนาดนี้ลูกศิษย์ข้าจะกินยังไงให้หมดล่ะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะท่านเดี๋ยวขอ ถวายให้กับท่านก่อนนะคะ
วางบนผ้า
อืม
จับผ้าขาวขาวไว้ ขอให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับพวกเจ้า ทุกยามทุกเมื่อ แม้ว่าจะไปไหนอยู่ที่ไหนทำอะไร ปล่อยผ้ากันได้แล้ว ยกของพวกเจ้าขึ้น วางไว้ตรงนั้นนะ
ได้แล้วค่ะท่าน ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากค่ะท่านก็
อยากมาขอขมา
ตั้งใจ มาขอโทษขอขมาท่านแล้วก็น้องก็กลัวว่าท่านจะไม่ปรากฏตัวออกมาให้เห็นน้องก็เลยชวนหนูมาด้วยแต่ใจจริงแล้วหนูก็ตั้งใจที่จะมาหาท่านอยู่แล้วเพราะว่ามีพี่ FC หลายคนก็อยากที่จะเจอท่านด้วยอะค่ะ
อยากเจอค่ะหรือ อย่างอื่นที่ไม่ใช่แค่อยากเจอ
อ๋ออยากอย่างอื่นด้วย
<laughs> ก็คงแบบมาขอโชคขอโชคกับท่านนะคะ
อืม
ใครที่คิดดี จะได้สิ่งที่มันคิดไว้ แต่ใครที่หวังผลประโยชน์ เห็นแก่ได้ อย่างนั้นมัน สมปรารถนาที่หวังไว้หรอกนะ
ค่ะ
อืม
โชคลาภข้าไม่มี
ไม่เป็นไรค่ะท่านไม่ก็ไม่เป็นไร
เอาอย่างนี้ก็ได้ เจ้าสองคน นะ นับดู ผลไม้ที่พวกเจ้า นำมา สองถุงนี้ว่ามันกี่ลูกนั่นแหละ
อ๋อได้ค่ะท่าน
สิ่งที่ข้าจะให้วันนี้
คนเหลือห้า
ของหนู7 ลูกค่ะ
ก็ตามนั้นที่เจ้านับได้ถ้าเจ้านับไม่ผิดนะ
ค่ะ ก็ขอบคุณมากเลยค่ะท่านก็ พี่ FC ก็น่าจะได้
เลข
ถือได้โชคนะ
ข้าไม่ได้ถือสา นางนี่หรอก
ค่ะขอบคุณ
อืม
ข้าเข้าใจ
มากค่ะ
เรื่องขอขมา ก็ให้ทำเป็นพิธีไปเลย ข้าไม่ติดอะไรอยู่แล้ว
อืมอืม
แต่ข้าต้องรู้แน่ๆว่าเจ้าต้องโดนคนอื่น ที่จะ ให้คนอื่นได้ดูเขาคงจะต้อง
อืม
คิดแล้วว่าสิ่งที่เจ้าพูดมันไม่เหมาะสม
อืม
ข้าก็คิดไว้แล้ว
ก็ ค่ะท่าน
ว่าวันหนึ่ง
ก็
สาวคนนี้มันต้องกลับมาขอขมาข้า
อืม
สิ่งที่มันพูดออกไป
อืม แสดงว่าท่านก็รู้ล่วงหน้าอยู่แล้วนะว่ายังไงน้องแบ๊วก็ต้องกลับมาก็เดี๋ยวก็คงมีโอกาสก็คงน้องก็จะมาหาท่านเรื่อยๆนะคะท่าน
ใช่
ก็ถือว่าได้
แต่โชคดี น้ำเพิ่งลงไปนั่นเนี่ย
อืมน้ำ
อืม
ก่อนหน้านี้
เพิ่งลด
น้ำขึ้นถึงนี่ พวกเจ้าไม่สามารถฝ่าน้ำมาได้
อืม
อืม
ไม่ถึงข่าวพวกเจ้าโดนน้ำพัดไปแล้ว
ค่ะ
อืม
น้ำที่นี่น่ากลัวมาก
แล้วท่านไม่ไปได้ไปอยู่ที่อื่นเลยเหรอคะ
ช่วงน้ำขึ้น ข้าไปอยู่ในป่า เด็บชื้น
อืม
ฝูงลิงมากมาย มาดูที่ให้ข้า
โอ
อืมแสดง้ว่าเป็นฝูงที่น้องแบ๊วไปเจอแน่ๆเลยเนาะ
เห็นใช่
เจอใช่ไหมล่ะ
เจอค่ะ
พวกมันดูว่าใครเข้ามาที่นี่ ใครที่คิดไม่ดี เข้ามาทำสิ่งไม่ดีในนี้ ลิงฝูงนี้ มันจะจัดการพวกคนชั่ว
อืม หนูก็ไม่รู้เหมือนกันวันนั้นหนูมา ก็มีลิงมาเป็นกลุ่มใหญ่เลย
อืม
แล้วก็มีหัวหน้ากลุ่มที่ตัวใหญ่สุด มาหาพวกหนูวันนั้นหนูขึ้นห้างด้วย
มันคือ จ่าฝูงของลิงตัวฝูงนี้
ใช่ค่ะ
ทุกอย่างมันเป็นคนดูแล
อืม
ใครล้ำเส้น ใครคิด จะทำเรื่องไม่ดีในนี้ ไม่มีใครรอดออกไป
โอ
อืมค่ะ
้
ถ้างั้นวันนี้พวกหนูไม่รบกวนแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะขอตัวลากลับบ้านแล้วค่ะท่าน ก็ขอบคุณที่ ให้พวกหนูได้มากราบไหว้อีกครั้งหนึ่งนะคะก็ขอบคุณสำหรับ คำขอขมาที่พวกหนูได้
ได้ของไว้
แล้วก็เดี๋ยว พวกเราจะเดินทางกลับแล้วเนาะ
ใช่
เราจะมืดแล้วค่ะท่านเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าพวกหนูพาน้องแบ๊วมาหาท่านใหม่นะคะ ขอขอบคุณโชคลาภจากผลไม้ที่พวกหนูนำมาถวายด้วย
ครั้งหน้าพวกเจ้ามา
ค่ะ
ไม่ต้องเอาอะไรมามากมาย
ได้ค่ะท่าน
มาด้วยใจแค่นี้ก็พอ
ได้ค่ะ คนเดี๋ยวเราเดินทางกลับดีกว่าเนาะน้องแบ๊วเนาะไป
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะพี่ๆตอนนี้ท่านลุงท้าวก็ได้ทำเข้าสมาธิเนาะอ๋อมก็ไม่อยากรบกวนท่านมากก็เลยได้
ใช่ ขอตัวกลับก่อน
ขอตัวกลับเนาะเพราะว่าเกรงใจท่านกลัวว่าท่านจะพูดยาวพูดนานเดี๋ยวเกรงใจท่านเนาะเผื่อท่านต้องทำสมาธิ
ใช่ แล้วฟ้าก็จะมืดแล้วด้วย
ใช่ค่ะพี่ๆ
ท่านไม่ให้ออกจากป่าเย็น
ท่านบอกว่าให้รีบออกจากป่า
ใช่
แล้วก็จริงๆแล้วไม่ได้มีความตั้งใจที่จะมาขอโชคลาภแบบ
อืม
ถึงขั้นว่าต้องมาขอแต่สิ่งที่เราความสำคัญของเราก็คืออยากเข้ามาขอขมาท่านมากกว่าเนาะ
อืม ใช่ค่ะ
แต่ท่านก็ถามว่าท่านก็ถามเองแหละว่า
อืม
อยาก อะไรนะไม่ได้
อยากแบบว่า <laughs> อยากแบบอยากได้อย่างอื่นนอกจากมาขอขมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ด้วยหรือเปล่า พวกเราก็เลยอ๋องั้นก็ต้องมีเจตนาอย่างอื่นก็
ใช
น่าจะโช่คลาภท่านก็เลยถามว่าเอาส้มมากี่ลูกกันล่ะ ของน้องแบ๊วเอามา5 ลูกของหนูเอามา7นะคะทุกคนก็ฝาก
ห้า
VFC พิจารณาตัวเลขเนาะเอาไว้แบบไปกลับกันเองไปใส่เพิ่มไปใส่เติมอะไรก็ว่าไป
ใช่
นะคะทุกคนถ้าไม่ถูกหรือว่าไม่อะไรขึ้นมาก็ต้องกลับขออภัยพี่ FC ก่อนเลยนะคะอันดับแรกก็
แล้วแต่ดวงด้วยนะ
ใช่แล้วแต่ดวงคนเรานะคะพี่ๆก็ขอให้พี่ทุกคนนะร่ำๆรวยๆเฮงๆปังๆนะคะก็ถือว่า เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่พวกเราแบบว่าเดินป่าแล้วมีติดตัวมาให้พี่ FC ก็แล้วกันเนาะ
ใช่
วันนี้ก็เอาบุญมาฝากวันนี้นำผลไม้มาถวายให้กับท่านนะคะทุกคนไปเดี๋ยวเราเดินทางกลับบ้านดีกว่าค่ะทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย